คำทำนายดวงเมืองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำทำนายสุดสยอง จากนอสตราดามุสเมืองไทย กล่าวไว้ว่า วิชาโหราศาสตร์นั้น เป็นเพียงทฤษฎีที่กำหนดขึ้น เพื่อใช้เป็นหลักในการให้คำพยากรณ์ การพยากรณ์เป็นเพียงการคาดคะเน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ เดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายน ผู้ใหญ่ไม่เที่ยงแท้ ฟ้าดินลงโทษ พายุภาคเหนือรุนแรง เสียหายหลายจังหวัด สเปน ออสเตรเลีย แอฟริกา ฝั่งตะวันตก มีอุบัติเหตุตายหมู่จากเครื่องบิน ปลายเดือนกรกฎาคม ระวังโรคร้ายแบบแปลกๆ ที่จะเกิดขึ้นในเด็ก เดือนสิงหาคม เรื่องโรคระบาด ความขาดแคลนทั้งเดือน เตือนนักการเมืองไทย อาจจะมีสสร่วง กลียุบในอินเดีย เกี่ยวกับเรื่องของศาสนา ไทยตอนใต้ ไข้หวัดนกระบาด เหมือนไฟลามทุ่ง เดือนกันยายน เตือนระวังแผ่นดินไหว ไฟไหม้ ปลายเดือนอาจจะมีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก สงครามประเทศตะวันออกกลางสำแดงความโหดร้ายกลืนกินชีวิตคน เดือนตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม เตือนน้ำท่วมแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่อง พายุโซนร้อนห้ามวางใจ อุบัติภัยทางน้ำอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ประเทศฝั่งตะวันออกกลาง พึงระวังสงครามลุกลามอย่างรวดเร็ว เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่ไทยต้องพบเจอกับภัยธรรมชาติ คุกคามหนักทั้งบนบก น้ำและอากาศ ระวังแถบเพื่อนบ้าน ได้รับผลกระทบด้วย เตือนเดือนนี้ ผู้นำห้ามประมาท เดือนธันวาคม ความขัดแย้งนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม อาจมีจริง กรุงเทพข่าวโพลน สภาวะอากาศทั่วโลกแปรปรวน สหรัฐอเมริกาถึงจุดตกต่ำ ค่าเงินลงอย่างรวดเร็ว และแรง มีความเสียหายอย่างหนัก เมื่อรู้ว่าใกล้จะมีเคราะห์ ควรเร่งรีบทำกรรมดีไว้อย่างต่อเนื่อง นอสตราดามุสเมืองไทยกล่าว หลังจากหกเดือนแรกที่นอสตราดามุสไทย โหรโสรัจจะนวลอยู่ ทำนายดวงเมืองสุดสยองไปแล้ว ทั้งภัยพิบัติโลก เชื้อโรคร้ายกลายพันธุ์ การเมือง การม็อบ วิกฤตเศรษฐกิจ การเงินฝืดเคือง ประชาชนล้มตาย ภัยพิบัติทั่วทุกภาค ถึงเวลาตอนจบการทำนายดวงเมืองครึ่งปีหลัง หก เดือนสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โหรโสรัจจะนวลอยู่ ทำนายเรื่องโรคร้ายที่แม่นยำที่สุด จนได้รับการกล่าวขานถึงและถูกเรียกร้องอย่างมากมาย วันนี้ เรียกว่าความสยอง ไม่แพ้ตอนที่หนึ่ง หากใครยังจำไม่ได้ว่านอสตราดามุสเมืองไทย เคยทำนายเรื่องอะไรไว้บ้าง และตรงมากน้อยแค่ไหน สามารถย้อนฟังคำทำนายในลิงก์ที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้ นอสตราดามุสเมืองไทย ทำนายหกเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ดังนี้ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ใหญ่ไม่เที่ยงธรรม ฟ้าดินลงโทษ พายุภาคเหนือรุนแรง เสียหายหลายจังหวัด สเปน ออสเตรเลีย แอฟริกาฝั่งตะวันตก มีอุบัติเหตุตายหมู่ทางเครื่องบิน ปลายเดือนระวังโรคร้ายแบบแปลกๆในเด็ก ดีเปรสชัน ผ่านตอนเหนือของประเทศอย่างรุนแรง น้ำป่าเริ่มไหลบ่า เกิดน้ำท่วมใหญ่ในหลายจังหวัด พืชพันธุ์ธัญญาหารเสียหายอย่างหนักยิ่งกว่าครั้งใด เกิดความยุ่งยากทางการเมือง บ่งบอกถึงความแตกหักขัดแย้ง การก้าวร้าวกันอย่างชนิดยอมหักไม่ยอมงอ จะมีปัญหากับการเกะกะระรานของเพื่อนบ้าน ศัตรูกำลังกล้าแข็ง ประเทศไทยนั้น บุคคลสำคัญยังคงมีอันตราย อยู่จวบจนสิ้นไป ผู้ใหญ่ในแผ่นดินบางคน ไม่ตั้งมั่นอยู่ในความเที่ยงธรรม เอาใจฝักใฝ่ในอธรรม ฟ้าดินจึงลงโทษ ต้องระวังอันธพาล โจรปล้น นักข่มขืนจะชุกชุม ศีลธรรมจะเสื่อมโทรม พระอลัชชีลวงโลก ชื่อดังถูกจับสึก ผู้คนร้องจาก ด้วยสินค้าทุกประเทศนี้ขึ้นราคาแพงหูฉี่ เครื่องบินของกองทัพเรือ อุบัติเหตุตก นักบินเสียชีวิตทั้งหมด เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง ครั้งใหญ่ในประเทศชิลี ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนหลายแสนคน อัฟกานิสถาน กับอินเดียตะวันตก อยู่ในข่ายรัศมีอันตราย จากดวงดาวในมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งเป็นกระแสบาปเคราะห์ร้ายแรงทั้งนั้น เตือนภัยให้ระวังอุบัติภัยกับปัญหาทางการเมืองอันรุนแรง สเปน ออสเตรเลีย และแอฟริกาฝั่งตะวันตก จะมีภัยและความบีบคั้นบางอย่าง จะมีอุบัติเหตุตายหมู่ทางเครื่องบินเป็นจำนวนมาก ตอนปลายเดือนโดยทั่วไปสถานการณ์ของโลก กำลังตกอยู่ในสภาพวิกฤต วิปริต เศรษฐกิจตกต่ำ ความเดือดร้อนของประชาชนชาวโลก เด็กๆ อาจจะพบกับโรคร้ายแปลกประหลาดตายกันมากมาย ปลายเดือนทหารพม่าบุกไทย เผาหมู่บ้านในเขตไทยจำนวนมาก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระวังโรคระบาดความขาดแคลนทั้งเดือน เตือนนักการเมืองไทยอาจจะมีสสร่วง กลียุคในอินเดีย เกี่ยวเนื่องกับศาสนา ไทยตอนใต้ไข้หวัดนกระบาด เหมือนไฟลามทุ่ม เกิดพายุใหญ่ฟัดถล่มกรุงเทพมหานคร จนเกิดน้ำท่วมหนักสุดในรอบหนึ่งร้อยปี จนต้องถือว่าจีนแผ่นดินใหญ่เกิดวิกฤต เศรษฐกิจเริ่มย่ำแย่ ปีนี้เกิดวิกฤตการณ์ภายในประเทศ ทำให้เศรษฐกิจเริ่มตกต่ำ ชาวนานับล้าน ต้องออกเร่หางานทำ และเกิดความปั่นป่วน นักศึกษามหาวิทยาลัย เดินขบวนไม่เข้าห้องเรียน และออกมาประท้วงในท้องถนนจำนวนมาก นักศึกษาชุมนุมในปักกิ่ง และเมืองต่างๆเรียกร้องประชาธิปไตย ให้มีการประกาศกฎอัยการศึก อาจจะมีการเข่นฆ่าผู้คนจำนวนมาก ในประเทศไทยชีวิตผู้คนต้องปลิดลงเหมือนใบไม้ร่วง เศรษฐกิจถดถอย ชาวนาเกษตรกร มีหนี้สินเป็นจำนวนมาก มีคนอดอยากล้มตาย บุคคลสำคัญของประเทศไทยสุขภาพจะทรุดโทรมอย่างหนัก เกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค โจรผู้ร้ายชุกชุม อุบัติเหตุใหญ่ๆเกิดขึ้นตลอด แทบจะทั้งเดือน มีการตายหมู่ทางรถยนต์ ทางเรือ และทางเครื่องบินอีกครั้ง สำหรับทางด้านการเมือง อาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสสร่วงหล่น บุคคลในเครื่องแบบ จะมีบทบาทคึกคักขึ้น เศรษฐกิจถดถอย การเงินฝืดเคือง ชาวนาเกษตรกรมีหนี้สินเป็นจำนวนมาก มีคนอดอยากล้มตาย เขมรและพม่า ศัตรูภายนอกจะมีบทบาทระราน ยั่วยวนโทสะมากขึ้น อาศัยสถานการณ์อันยุ่งเหยิงภายในเป็นเหตุ รอบบ้าน ตามชายแดนจะเกิดความปั่นป่วน ทั่วโลกเกิดสงครามจราจล อาจมีผลกระทบมาถึงเราบ้าง เราควรวางตัวเป็นกลาง ไม่ควรเข้าฝ่ายใด เกิดกาฬโรคใหญ่ในทวีปแอฟริกา ตายกันจำนวนมาก เกิดกลียุคในอินเดีย เกี่ยวเนื่องจากศาสนา ไข้หวัดนก จะระบาดหนักในประเทศไทยตอนใต้ จะระบาดจากสัตว์สู่คน มีคนตายเกลื่อนเมือง และระบาดจากมนุษย์สู่มนุษย์ในเวลาอันต่อมาอย่างรวดเร็ว เหมือนไฟลามทุ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตึกใหญ่ในเมืองกรุง ระวังแผ่นดินไหว ไฟไหม้ปลายเดือน อาจจะมีผู้คนเสียชีวิตจำนวนมาก สงครามประเทศตะวันออกกลางสำแดงความโหดร้าย กลืนกินชีวิตคน โรคระบาดเริ่มระบาดร้ายแรงและกลายพันธุ์ เป็นโรคติดต่อไปทั่วโลก ตั้งแต่ต้นเดือน ไทยจะคับขัน จะเผชิญหน้าต่อวิกฤตการณ์ของโลกอย่างหนักหน่วงที่สุด จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ของไทย ในกรุงเทพมหานคร ตึกสูงจะพังทลาย ถนนหนทางเสียหาย เกิดไฟไหม้ทั้งเมือง ผู้คนระส่ำระสาย มีแต่เสียงร้องโหยหวน เป็นโศกนาฏกรรมรุนแรงมาก รัฐบาลจะเผชิญกับปัญหาสำคัญของหน่วยงานภาครัฐ และรัฐวิสาหกิจต่างๆ ที่ก่อวอร์ดขึ้น เกิดความวุ่นวายโกลาหล เป็นระยะที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นอันตราย ควรจะเพิ่มการคุ้มครองให้มากเป็นพิเศษ รัฐบาลประกาศขึ้นภาษีทุกประเภท ดินแดนตะวันออกกลางจะลุกเป็นไฟอีกครั้ง เปอร์เซียและซีเรียจะเป็นผู้จุดชนวนสงคราม เส้นพิฆาตยิว ดินแดนเอเชียอาคเนย์ และประเทศตามเกาะชายเมืองมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านทิศตะวันตก คือญี่ปุ่น ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย จะถูกภัยธรรมชาติอย่างรุนแรง สำแดงความหฤโหด กลืนกินชีวิตผู้คนจำนวนมหาศาล อัฟกานิสถาน ปากีสถาน เป็นเดือนอันแสนเศร้า เป็นเดือนแห่งความขัดแย้ง มีการปะทะกันจนนองเลือด ทำให้ทั่วโลกวิกฤต เกิดเป็นสงครามย่อยๆ อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่มหาสงครามในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ทำให้มีผู้ล้มตายจำนวนมาก เป็นสงครามล้างโลก สหรัฐจะพบกับภัยอันวุ่นวายภายในประเทศ ความขัดแย้งของโลกกำลังเสมือน เมฆที่ก่อตัวทะมึนอยู่ที่ขอบฟ้า และค่อยๆเคลื่อนเข้ามา จุดอันที่จะเกิดไม่ว่าจะที่ใด จะยังมีความหวั่นไหวไปทั่ว รวมทั้งภัยธรรมชาติที่จะฆ่าชีวิตผู้คน เพื่อสังเวยต่ออำนาจอันน่าสะพรึงกลัว ที่มองไม่เห็น ความยับเยินและยุ่งยากต่างๆ ได้เข้ากระหน่ำประเทศอังกฤษและสเปนอย่างเต็มที่ ในหลายๆเรื่อง ก็ส่งผลไปถึงสหรัฐอเมริกา และทั่วโลก รวมทั้งเศรษฐกิจและความอุดมสมบูรณ์ทั่วโลก กับการเงินจะต้องสะเทือนหวั่นไหวไปหมด และในช่วงปลายเดือน ประเทศไทยจะเกิดกับปรากฏการณ์แผ่นดินไหว แผ่นดินแยก แผ่นดินถล่ม ไปทั่วทุกจังหวัด บ้านเรือน ตึกรามบ้านช่องเสียหาย โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ตึกทรุด ตึกสูงระฟ้าถล่มลงมาจำนวนมาก มีผู้คนและสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตจำนวนมากมาย ดูน่าอเนจอนาถเป็นที่สุด เกิดพายุครั้งรุนแรงเป็นภัยธรรมชาติสุดหฤโหด แหล่งน้ำทั้งเล็กทั้งใหญ่พังทลาย ไหลลงมาท่วมบ้านเรือน ผู้คนสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ไหลลงมาถึงกรุงเทพมหานคร และกรุงเทพมหานคร จมใต้น้ำเป็นเวลานาน เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผ่นดิน น้ำท่วม แผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่อง พายุโซนร้อนห้ามวางใจ อุบัติภัยทางน้ำ อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ประเทศฝั่งตะวันออกกลางพึงระวัง สงครามลุกลามอย่างรวดเร็ว จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ภัยธรรมชาติจะยังคุกคามต่อไปอีก อุบัติเหตุใหญ่ๆเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่พ้น ทำให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในทางภาคเหนือ ต่อเลยมาถึงกรุงเทพมหานคร จะเกิดต่อเนื่องหลายครั้ง แต่ละครั้งจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ต้นเดือนจะเกิดน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ของเมืองไทย มากกว่าที่เคยมีมา น้ำท่วมครั้งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นทางภาคเหนือ ต่อลงมาถึงกรุงเทพมหานคร น้ำท่วมอย่างรุนแรง จะต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยไว้เลยทีเดียว อุบัติภัยทางน้ำทางอากาศ กับเรื่องแทรกซ้อนต่างๆทยอยเข้ามาโดยไม่เว้นวรรค เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ไม่น่าไว้วางใจ พายุโซนร้อนผ่านภาคกลาง ภาคใต้ และไทยสร้างความเสียหายไปทั่ว ถนน สะพาน ทางรถไฟ เขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่และสาธารณูปโภค ถูกทำลายสิ้น บุคคลสำคัญของประเทศ สุขภาพจะทรุดโทรมอย่างกระทันหัน ถือว่าสูญเสียครั้งสำคัญของบ้านเมือง หุ้นตกแบบท้องร่วง อิหร่าน อาหรับ และอิสราเอล เดือนนี้จะได้รับพิษภัยทางดาวอังคาร จะพบกับปัญหา น้ำผึ้งเพียงหยดเดียว ก็อาจทำให้ทุกฝ่ายจับอาวุธเข้าหากันกันเลยทีเดียว จนบ้านเมืองพินาศ ตะวันออกกลางไม่มีใครฟังเสียงสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาอาจจะมีความจำเป็น ต้องยกพลขึ้นบก ณ แห่งใดแห่งหนึ่งสำเร็จ แต่ก็เสียกำลังพลไปเป็นจำนวนมาก ตะวันออกกลางกำลังหมิ่นเหมยกับสงครามที่จะลุกลามขยายตัวไปอย่างรวดเร็ว การทูตต่างๆจะไร้ผล การสะสมกำลังอาวุธ คงดำเนินไปอย่างรวดเร็ว สงครามล้างโลก อาจจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ในระยะนี้ สหรัฐอเมริกาเริ่มพบกับความปั่นป่วน ปลายเดือน จะมีเครื่องบินขนาดใหญ่ตกในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นข่าวสะเทือนขวัญไปทั่วโลก ประเทศแถบสแกนดิเนเวีย จะประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนที่ไทยต้องเจอกับภัยพิบัติธรรมชาติคุกคาม หนักทั้งทางบกทางน้ำและอากาศ ระวังแถบเพื่อนบ้านได้รับผลกระทบด้วย เตือนภัยเดือนนี้ผู้นำห้ามประมาท เป็นเดือนสุดหฤโหดสุดวิปริตที่แท้จริง สำหรับคนไทย เพราะจะเกิดภัยพิบัติธรรมชาติครั้งรุนแรงที่สุด สูญเสียชีวิตผู้คนมากมาย แหล่งน้ำทั้งเล็กทั้งใหญ่พังทลาย น้ำจะไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ เหมือนปีก่อนๆ ทั้งจังหวัดทางภาคเหนือและภาคอีสาน มีผู้คนล้มตาย เพื่อนบ้านจะก่อกวนและสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจ ให้แก่เราตลอดทั้งเดือน บุคคลผู้ถืออาวุธและมีบทบาท บ้านเมืองยังอยู่ในระยะหน้าสิ่วหน้าขวาน การเผชิญหน้ากับผู้ก่อการร้ายทางภาคใต้ก็ยังมีอยู่ จะมีผู้ก่อความวุ่นวายภายในรุนแรง บ้านเมืองจะเป็นอัมพาตชั่วระยะหนึ่ง ประเทศไทยจะถูกก่อวินาศกรรมอย่างหนัก ประเทศไทยที่ถูกตรึงด้วยบาปเคราะห์ ในมุมสามเหลี่ยมโดยมีดาวอาทิตย์ เป็นตัวเสริมครอบมุม ดังนี้สิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นคือ จะมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น สภาพเหตุการณ์ภายในที่น่าวิตก อาจปั่นป่วนหรือมีผู้ยุยงให้วุ่นวายได้ อาจมีการประสานงากันบ้างกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นเดือนอันตรายที่จะเกิดภัยธรรมชาติที่สุดหฤโหดที่สุด อุบัติเหตุภัยครั้งใหญ่เกิดขึ้นทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ เครื่องบินภายในประเทศจะตก สูญเสียชีวิตผู้คนจำนวนมากมาย และในวงการเมือง บุคคลในเครื่องแบบจะมีปัญหาขัดแย้งอย่างรุนแรง ผู้มัวเมาอำนาจจะแสดงอำนาจโดยไม่เป็นธรรม สรุปแล้ว ดวงดาวในเมืองเดือนนี้ มีลักษณะวิปริตอาเพศ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบจะประมาทมิได้ ส่วนทางเศรษฐกิจ ผู้นำรัฐบาลจะต้องเผชิญกับปัญหาทุกเข็ญ เศรษฐกิจตกต่ำ หุ้นตกแบบทองร่วง ประชาชนจะประสบภาวะฝืดเคือง สินค้าราคาถีบตัวสูงขึ้น ยังไม่มีมาตรการอันใดมาหยุดยั้งได้ ปลายเดือนเกิดพายุไซโคลนลูกใหญ่ พุ่งเข้าไทยร้ายแรงกว่าครั้งใดๆ ที่ผ่านมาโหมเข้าทางภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานคร กรุงเทพจะน้ำท่วมอย่างหนัก อิหร่านเป็นเดือนอันน่าเศร้า เป็นเดือนแห่งความขัดแย้ง มีการปะทะกันจนนองเลือด ภัยธรรมชาติอันหฤโหด จนกระทั่งตั้งตัวไม่ติด เวียดนาม ลาว อินเดีย จะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ผู้คนสัตว์เลี้ยงสูญเสียเป็นจำนวนมาก ยูกันดา บังกลาเทศ เกิดความแห้งแล้ง ภัยธรรมชาติวิกฤต ทำให้เด็กและคนชราอดอยากตายเป็นจำนวนมาก เพราะความหิวโหย กะเหรี่ยงในพม่า ก่อการในประเทศพม่า ทางการต้องใช้กำลังปราบปราม เดือนสุดท้าย เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความขัดแย้งนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม อาจมีจริง กรุงเทพข่าวโพลน สภาวะอากาศทั่วโลกแปรปรวน สหรัฐถึงจุดตกต่ำ ค่าเงินลงอย่างรุนแรง และมีความเสียหายอย่างหนัก ทั่วโลกมีภูมิอากาศแปรปรวน ในยุโรปบางประเทศ จะร้อนจัดและเกิดคลื่นความร้อน ทำให้อากาศร้อนที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก และในบางประเทศก็หนาวจัด จนทนอยู่ไม่ไหว หิมะตกโปรยปรายลงมาขาวโพลนไปทั่วกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ปัญหาเพื่อนบ้านจะก่อกวน และสร้างความขมขื่นใจให้แก่เราตลอดทั้งเดือน หุ้นไทยจะตกต่ำสุดขีด ยังไม่อาจฟื้นขึ้นมาได้ วิกฤตทางภาคใต้ไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงได้ กลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องให้องค์กรโลกมาช่วยเหลือ มีอุบัติภัยทางอากาศหลายครั้งในประเทศศีลธรรมของโลก อาจจะตกต่ำอย่างหนัก ฝ่ายมิจฉาชีพจะคุกคามสวัสดิการของสุจริตชนอย่างรุนแรง หมายถึงความวิปริตของโลกยุโรป มีความให้เห็นว่าองค์การตลาดร่วมจะวิกฤต ถึงแก่การแตกแยกได้ ประเทศอิหร่าน หรืออาณาจักรเปอร์เซียโบราณ โดนภัยบ่อนทำลายความรุนแรง จากประเทศที่มีอุดมการณ์ต่างกันเข้าแทรกซึมอย่างเต็มที่ แม้จะใช้ทหารและอาวุธเข้าปราบปราม อย่างไรก็ยังไม่สงบลงได้ ฝ่ายแทรกแซงก็ยังไม่ลดละ ยังคุกคามต่อไปในช่วงนี้ อาจมีผลทำให้เกิดการนองเลือดครั้งใหญ่ในแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์และโบราณ มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมหาศาล ถือได้ว่าแทบจะล้างโลกแผ่นดินก็ว่าได้ สหรัฐอเมริกา ดวงจะตกต่ำลง ไม่ค่อยจะมีอะไรดีขึ้น ด้วยสหรัฐอเมริกากำลังอิทธิพลเสื่อมถอยลงทุกวันทุกวัน ระยะนี้ระวังก็แต่เรื่องของความวุ่นวายในประเทศ และความขัดแย้งทางสีผิว อาจจะปะทุขึ้นสหรัฐอเมริกาเสียดุลการค้า ต้องปล่อยให้เงินดอลลาร์ตกต่ำเป็นผลเสียหายแก่เศรษฐกิจอย่างรุนแรง ที่กัมพูชาน้ำท่วมหนักเสียหาย ผู้คนล้มตายจำนวนมากเนื่องจากน้ำโขงท่วม ดินแดนตะวันออกกลางจะลุกเป็นไฟอีกครั้ง เปอร์เซียจะมีผู้คนจุดชนวนสงคราม เช่นพิฆาตยิว ประเทศค่ายอาหรับจะมีความแตกแยกกันอย่างรุนแรง จะถูกก่อวินาศกรรมเสียหาย เนื่องจากความขัดแย้งมาเป็นระยะระยะของประเทศตะวันออกกลางและสหรัฐอเมริกา จะตกถึงปีนี้ โลกจะต้องตกอยู่ในช่วงฝันร้าย จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน นักการทูตถ้าตัดสินใจหมิ่นเหม่จะพลาด เปิดโอกาสให้นักการทหารใช้กำลังกันทันที มีผู้ถือหางทั้งสองฝ่าย อาณาบริเวณที่จะเกิดจุดคาดไปด้วยคือสหรัฐอเมริกา อังกฤษ อิสราเอล กลุ่มประเทศปาเลสไตน์ อัฟกานิสถาน จีน และรัสเซีย บ้านเมืองพินาศ ได้นำอาวุธนิวเคลียร์เข้าห้ำหั่นกัน กลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามได้ อย่างไรก็ตาม นอสตราดามุสเมืองไทย กล่าวว่าการพยากรณ์ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แม้จะมีคำทำนายที่ค่อนข้างร้ายแรง แต่จะขอเตือนเหมือนปีก่อนว่า เราอย่าหลงเชื่อจนงมงาย ผู้ทำนาย นอสตราดามุสเมืองไทย